สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมากลางดึกครับเลยหกทุ่มของวันที่ สิบสาม มานิดหน่อย ยังไม่ถึงตีหนึ่งนะครับ กลางดึกครับมีข่าวสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยนะครับขึ้นเว็บไซต์แจ้งรายชื่อสมาชิกเสียชีวิต สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะครับ รอบหักเงินช่วย สิบห้า มีนาคมนี้ซึ่ง ทางสมาคมฌกส อสมจะหักเงินจากสมาชิก ช่วยคนละ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับรายชื่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนอยู่ในเว็บไซต์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ รายชื่อไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ในขณะเดียวกันทางสมาคมฌกส อสมก็ขึ้นข่าวประกาศ แจ้งรายละเอียดการโอนเงิน สองพัน บาท ค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมตามศาสนาไปทุกจังหวัดแล้วนะครับเพื่อให้ ตัวแทนหรือชมรมของแต่ละจังหวัดมอบให้กับทายาทต่อไป ก็ขึ้นข่าวประกาศทางเว็บไซต์นะครับ จะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกเช่นเดียวกันนะครับดูวิธีแนบลิงก์ของเราเราจะแนบลิงก์ที่หนึ่ง ไว้ที่คอมเมนต์แรกก็คือลิงก์ เว็บไซต์สมาคมฌกส อสมเลยนะครับลิงก์ที่สองเป็นลิงก์กดดูรายชื่อ สมาชิกเสียชีวิต สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ลิงก์ที่สามเป็นลิงก์รายละเอียดการโอนเงินว่าโอนเงิน สองพัน นี้ แต่ละจังหวัดโอนไปเข้าบัญชีใดของชมรมใดและมีรายชื่อสมาชิก แต่ละจังหวัดแนบอยู่ในนั้นด้วยนะครับสมาชิกหนึ่งคนก็โอนไป สองพัน ถ้าสมาชิกหลายคนก็หลาย สองพัน ก็ดูได้ที่ลิงก์ที่สามนะ คอมเมนต์แรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ